วิธีการใช้ AI พากย์เสียงเพื่อประกอบวิดีโอ ให้กับคลิปที่เราจะทำส่งให้ลูกค้ากันนะคะ โดยที่เราจะเขียนสคริปต์ไว้แบบนี้ จากนั้นนะคะก็ไปที่ Apps ค้นหาคำว่า DID AI Presenter นะคะ และจากนั้นเนี่ยเราก็วาง text วางสคริปต์ของเราไว้แบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถเลือกภาษา เลือก voice ได้ว่าจะเอาผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็เลือกสไตล์ว่าจะเอาเป็น friendly หรือว่าเป็น cheerful เป็น sad อะไรได้หมดเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะ preview speech ให้ดูนะ
Ma Pingsing apartment is located in the most convenient area on Sukhumvit 31.
เวลาใส่สคริปต์ลงไปเนี่ยระวังนิดนึงคำว่าสุขุมวิทถ้าไม่แยกกันแบบนี้เขาจะอ่านควบไปเลยนะคะเขาก็จะไม่มีตัวย่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะอ่านตัวย่อแบบเป็นแบบสมมติ work from home WFH นะเขาก็จะอ่านเป็นแบบนี้เลย เขาจะไม่บอกว่าเป็น work from home เนาะถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถ generate ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะลอง generate ให้ทุกคนดูนะ พอเขา generate เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเสียงแบบนี้เนาะ
Ma Pingsing apartment is located in the most convenient area on Sukhumvit 31.
นี่นะคะเข้ามาตรงอัปโหลดวิดีโอนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลดไปเพื่อเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน InShot นะคะ เราก็ได้ทำการอัปโหลดวิดีโอเนี่ยลงมาในโปรแกรม InShot แล้วนะคะ
Step into the sanctuary of style and comfort.
ทีนี้เราจะมาแยกเสียงกับภาพเขากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้วิดีโออื่นเนาะ เราจะเอาแค่เสียงเขานะคะ ก็คลิกที่ตัววิดีโอนะคะ จากนั้นคลิกที่ Volume แล้วก็จากนั้นคลิกที่ Extract Audio เลยค่ะ เขาก็จะทำการแยกเสียงแล้วก็วิดีโอให้ออกจากกันนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือตัดร้อยเรียงให้อย่างเนี้ยเข้ากันแล้วก็ชิดกันมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำวิดีโอของเรามาใส่เสียงได้เลยค่ะ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
Step into the sanctuary of style and comfort. Join us on a journey through every corner of our cozy heaven. Ma Pingsing apartment is located in the most convenient area of Sukhumvit 31 with walking distance to public transportation and shopping center.
และนี่ก็คือทั้งหมดของการใช้ AI มาพากย์เสียงให้กับเรานะคะ การฝึกใช้ AI ให้เป็นถือว่าสำคัญแล้วก็สามารถทุ่นแรงในการทำงานให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊าย